มื้อนี้นำเสนอผัดเผ็ดปลานิลทอดสมุนไพรจ้าพี่ๆ จ้า ไปเข้าครัวเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะ ว่าปลานิลทอดสมุนไพรกรอบๆ และหอมๆ เขาเฮ็ดกันจั่งใดแหน่ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
มื้อนี้นะคะ ผัดเผ็ดปลานิลทอด เฮามาเบิ่งกันเลยค่ะ ว่า Pom ใส่หยังแหน่นะคะ ในด้านเครื่องปรุงนะคะ Pom ใส่น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ หัวน้ำปลาค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใบกะเพราค่ะ และก็ตัวนี้นะคะ ปลานิลนะคะ Pom ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ Pom ใส่สองตัวค่ะ ส่วนในด้านของเครื่องเทศและพริกแกงนะคะ มันจะใส่นะคะ กระชายค่ะ กระชายนะคะ พริกจินดาค่ะ หอมแดงค่ะ กระเทียมค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ พริกไทยเม็ดค่ะ แล้วก็เป็นข่าค่ะ เฮามาเข้าครัวแล้วก็เบิ่งวิธีทำกันได้เลยจ้า เฮามาหั่นตะไคร้แบบนี้ก่อนนะคะ ก่อนเฮาสิโขลกค่ะ หอมแดงนะคะ เฮาก็หั่นก่อนค่ะ เฮาสิได้โขลกง่ายๆ ค่ะ ถ้าถิ่มเลยเป็นหัวจั่งซี้มันสิกระเด็นนะคะ พี่ๆ จ๋า ใบมะกรูดนะคะ เฮาก็หั่นแบบนี้ก่อนนะคะ จั่งนำไปโขลกค่ะ อันดับแรกเฮาโขลกบักพริกก่อนจ้า กระเด็นนิดนึงนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ เครื่องเทศทุกอย่างค่ะ โขลกร่วมกันค่ะ เฮาสิเริ่มทอดปลาก่อนนะคะ เฮาตั้งน้ำมันนะคะ ไฟกลางนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาปลาลงไปทอดก่อนแบบนี้จ้ะ ตอนนี้เฮาใส่ไฟกลางนะคะ อย่าฟ้าวกลับปลาจ้า พี่ๆ จ้า หลังจากที่ปลาเฮาสุกด้านหนึ่งแล้วนะคะ เราจะมากลับด้านสองเลยค่ะ แบบนี้นะจ๊ะ สะดวกใส่ตะหลิวก็ใส่ตะหลิวได้นะคะ นี่ค่ะ ทยอยกลับไปด้วยค่ะ กลับทีละด้านนะคะ บ่ต้องกลับบ่อยนะคะ อย่าปลามันติดกระทะ ให้อีกด้านหนึ่งสุกก่อนนะคะ เราจั่งกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ ผู้ใดสิมักทอดกรอบๆ นะคะ กรอบนอกนุ่มในก็ได้ หรือว่าจะกรอบเกรียมไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ
เริ่มแรกนะคะ ตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงที่เฮาโขลกเอาไว้นะคะ เอาไปลงเจียวให้หอมๆ เลยนะคะ พี่ๆ จ๋า
เฮาผัดให้สมุนไพรเฮาสุกนะคะ แล้วก็กลิ่นเครื่องเทศหอมขึ้นมานะคะ พอมันสุกแล้วก็มันหอมแล้วค่ะ เฮาสิเริ่มปรุงแล้วเด้อจ้าเด้อ เฮาสิใส่ไปเลยจ้า น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เสียดายพี่ๆ ค่ะ กวาดลงมันหมดเลยจ้า น้ำตาลปี๊บจ้า ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผมใส่ หัวน้ำปลาแท้ค่ะ แล้วก็ผัดให้มันหอมเข้ากันเลยจ้า หลังจากนั้นนะคะ ใกล้สิเสร็จแล้วค่ะ ผมจะใส่ปลาลงไปที่เราทอดเอาไว้นะคะ มาคลุกเข้ากับน้ำซุป น้ำซอส น้ำผัดให้มันเข้ากันค่ะ ตามด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นพริกไทยสดค่ะ ขาดบ่ได้จ้ะ กลิ่นหอมสมุนไพรนะคะ ขึ้นมาเตะดังทวนๆ เลยจ้า เมนูนี้นะคะ เฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็ดีค่ะ เฮ็ดง่ายค่ะ ผู้ใดสนใจวิธีทำอาหารนะคะ หรือว่าคิดเมนูอาหารบ่ออก Pom พาปรุงนะคะ พาทำได้ทุกเมนูเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะพี่ๆ จ๋า ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ ใบกะเพราปลูกเองนะคะ เก็บอยู่หลังบ้านเมื่อกี้เนี่ยค่ะ กำลังงามเลยค่ะ ช่วงนี้ฤดูฝนค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ คนให้ใบกะเพราสลดนะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า จ้า
คลิปนี้ Pom ต้องลาไปก่อนแล้วจ้า ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ที่ Subscribe Pom พาปรุงนะคะ แล้วก็ครัวอุ่นไอรักเพจนะคะ มื้อนี้ต้องลาไปแล้วจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ